สวัสดีครับนี่เราจะมาชิมน้ำแอปเปิลเขียวโซดากันนะฮะ
เดี๋ยวนะ
เขามีมะนาวให้ด้วยนะฮะ
มะนาว
เดี๋ยวลองลองซดดังซูดก่อน โอ้โหดูเสียงกันดึงหลอดดัง เดี๋ยวผมจะลองซดแล้วนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ตามขวดเซเว่นเลยสิบห้าบาท เฮ้ย ขอโทษขอโทษ โอเค เราจะลองชิมคุกกันบ้างนะ
โอ้
ฮะ
เค้ก
อ๋อ
เหี้ยไม่เคยถูกสักอย่าง เข้าใจไม่กินเหรอ อ่ะผมขอชิมก่อน นี่ผม
ต้องพูดชื่อเมนูให้ถูกด้วยนะ
อันนี้ทาสสตรอเบอรี่สตีบรอ
ทาร์ตสตรอเบอรี่ อยากรู้ว่าเม็ดนี้มันคืออะไร
อันนี้ฝีมือเหมือนตอนยายทำขนมเปียกปูน <laughs> อันนี้
เค้ก cookie and cream
เค้ก cookie and cream โอเคกูตักแต่อะไรละ เฮ้ย อันนี้อร่อยนะ
เนี่ย
เค้กเหมือนงานวัด อร่อยอร่อยอร่อย แล้วก็มีคุณฟุกนะฮะแล้วมีคุณป้าจุ๋ย
ป้าจอย
นี่ให้ป้าจุ๋ยชิมทาสสตรอเบอรี่ อืมยำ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 
อืม
อืม อร่อย เห็นพูดอะไรเลย อ่ะ ไอ้นก สักชิ้น สักคำเพื่อน
เดี๋ยวนี้ยังไม่หิว
เฮ้ย เปื้อนขาด้วย เอาแล้ว นี่
อันนี้ กินยังไงอ่ะ
นี่วิปครีมโอ้ยัง โอเคร้านนี้ก็ประมาณนู้น
ประมาณนี้
เฮ้ย